การเจรจาเรื่องการต่อสัญญาระหว่างลิเวอร์พูลกับ 2 ผู้เล่นคนสำคัญอย่าง Mohamed Salah และก็เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์ยังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่อง เอาละยังไงสุดยอดลิเวอร์พูลทำ3สิ่งน่ามหัศจรรย์ใจ หลังชนะรวด 6 นัดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอาละยังไงจีโรนาพบลิเวอร์พูลโรเบิร์ตสันรับ Man of the Match คือโบนัสชั้นดีเลยนะ 5 ประเด็นเด็ดอลีสซง เบ็คเกอร์ ฟอร์มหรู โมซาลาห์พาหงส์เฮ 100%
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว หลังข่าวเรื่องในระบุเลยนะว่าซาลาห์และก็ฟานไดจ์ต่างก็แสดงความมุ่งมั่นอย่างชัดเจน ที่จะอยู่กับสโมสรต่อไป โดยที่ไม่มีความตั้งใจที่จะเปิดการเจรจากับสโมสรอื่นในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม แม้ว่าจะมีความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ต่างประเทศที่จับตามองพวกเขาในครั้งนี้อย่างใกล้ชิดสำหรับ Mohamed Salah การพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่เป็นไปในเชิงบวก โดยที่ลิเวอร์พูลมองว่าเขานั้นเป็นแกนหลักในแผนในการสร้างทีมในระยะยาว ขณะที่ตัวนักเตะเองก็คงมีความสุขกับการเล่นกับสโมสร และต้องการจะสร้างหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ร่วมกับทีมต่อไป ส่วนด้านทางเฟอร์จิล ฟาน ไดจ์ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจในแนวรับของลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนาน การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเขามุ่งเน้นไปที่การเสริมความมั่นใจในบทบาทผู้นำทีม ทั้งฐานะกัปตันและก็ผู้เล่นที่มีอิทธิพลในห้องแต่งตัวสโมสรเชื่อมั่นในความสามารถและก็ประสบการณ์ของเขา ซึ่งยังคงมีบทบาทสำคัญในอนาคต โดยการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายยังคงสะท้อนถึงความเชื่อมั่น และก็เป้าหมายร่วมกันของลิเวอร์พูลที่ต้องรักษาขุมกำลังที่แข็งแกร่งเพื่อจะแข่งขันระดับที่สูงขึ้น ทั้งในพรีเมียร์ลีกและก็ยุโรปในขณะนี้ โดยการขยายสัญญาของซาร่าและก็ฟานไดจ์หากว่าประสบความสำเร็จจะไม่เพียงแต่สร้างความมั่นใจให้กับแฟนบอลเท่านั้น แต่ยังคงส่งข้อความชัดเจนถึงคู่แข่งบอกว่าลิเวอร์พูลยังคงมีความทะเยอทะยานและความมุ่งมั่นในการล่าความสำเร็จในระยะยาวในครั้งนี้ เอาละยังไงหงแดงสุดจริงนะฮะ เมื่อลิเวอร์พูลทำ3สิ่งที่น่ามหัศจรรย์ใจ หลังชนะรวดไป 6 นัดจ่อที่จะเข้ารอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยการนี้เปิดทางด้านของ 3 สถิติน่าสนใจหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ league phase นัดที่ 6 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และก็ออกไปเฉือนชนะจีโรนาทีมอันดับ 9 จากลาลิกาสเปนแบบบุดหวิดไป 1-0 ได้ประตูชัยจากจุดโทษของ Mohamed Salah นาทีที่ 63 ในครั้งนี้ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมเดียวจากทั้งหมด 35 ทีมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ league phase ที่ชนะรวด 6 นัด เก็บไปทั้งหมดนะฮะ 18 แต้มเต็ม นำจ่าฝูงต่อไป และก็ใกล้การันตีอันดับที่ 1 ใน 8 เพื่อจะเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติได้ตามเป้าหมายของทางด้านของฝั่งกุซืออาร์เน่ สล็อตที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยหงแดงนอกจากนี้หงแดงลิเวอร์พูลยังทำ3สิ่งมหัศจรรย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดังต่อไปนี้ 1 นะฮะลิเวอร์พูลคว้าชัยตลอด 6 นัดแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้มีแค่ฤดูกาล 2021 ที่หงแดงชนะติดต่อกันนานเกินกว่า 7 เกมระหว่างกันยายน 2021 ถึงกุมภาพันธ์ 2022 ต่อมาข้อที่ 2 ลิเวอร์พูลชนะเกมเยือน 5 นัดติดต่อกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรเปียนคัพได้เป็นครั้งที่ 3 ต่อจากคณะของพฤษภาคมปี 2022 และก็กันยายนปี 1984 5 เกมที่เกิดขึ้น และข้อที่ 3 ลิเวอร์พูลไม่เสียประตูในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรเปียนคัพ 5 นัดติดต่อกันได้เป็นครั้งที่ 3 ติดต่อกันช่วงกันยายนในปี 1983 ถึงมีนาคมปี 1984 และก็กันยายนถึงธันวาคมปี 2005 ในครั้งนี้ อะไรยังไงแอนดี้ โรเบิร์ตสันฟูลแบ็กลิเวอร์พูลสุดแฮปปี้หลังได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมช่วยหงแดงลิเวอร์พูลบุกไปสอยจีโรนา 1-0 เกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยกันนี้ทางด้านของแอนดี้ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายชาวสกอตแลนด์ของลิเวอร์พูลมีความสุขหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมบุกไปเฉือนจีโรนา 1-0 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนะฮะเมื่อวันอังคารที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยการนี้หงแดงได้ลงเล่นนะครับผมอย่างสูสีกับทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านในช่วงครึ่งแรกแต่หลังจากที่จ่าฝูงแชมเปี้ยนลีกครองเกมได้มากกว่าและก็สร้างโอกาสในการทำประตูได้หลายครั้งจนกระทั่งมาได้ประตูจากทางด้านของจุดโทษของ Mohamed Salah จบในการเกมนี้คว้า 3 แต้มสำคัญทำให้ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะรวดนะฮะ 6 เกมรวดคว้า 18 แต้มเต็มในครั้งนี้ โดยบาร์โบเองนั้นก็ซึ่งโชว์ฟอร์มให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่เต็มไปด้วยพละกำลังและก็มีส่วนต่อชัยชนะในแมตช์นี้เปิดใจบอกว่ามันเป็นโบนัสที่ดีที่ได้รางวัล Man of the Match ผมคิดว่าบางทีผมก็เคยได้แค่ครั้งเดียวก่อนหน้านี้ลูกชายของผมชอบเอารางวัลนี้ ไปเล่นและก็ส่วนหลังบ้านดังนั้นตอนนี้เรามีรางวัลนี้เพิ่มขึ้นจากผลงานของผมในครั้งนี้ โดยการได้การรับการยอมรับเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างมากแต่คุณก็รู้จักผมมานานแล้วว่าผมเองนั้นก็ทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีมมันคือ3คะแนนสำคัญการคว้าชัยชนะ6เกมเราคงไม่ได้ขออะไรมากกว่านี้อีกแล้วในครั้งนี้ โดยขณะเดียวกันทางด้านของบราโบยังได้กล่าวถึงแชมเปี้ยนลีกรูปแบบใหม่ว่าแน่นอนว่ามันเป็นสถานการณ์ใหม่และก็ได้เผชิญกับทางด้านของทีมใหม่มากกว่าแต่ต้องการพบกับ3ทีมเหมือนเดิมในระบบแบบกลุ่มแบบเก่าผมคิดว่าทุกคนคงจะสนุกอย่างน่าดูและก็ชื่นชอบกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยเมื่อมีอันดับในตารางคะแนนแชมเปี้ยนลีกทำให้การแข่งขันเข้มงวดมากยิ่งขึ้น ทุกๆทีมต้องต่อสู้กันอย่างเต็มที่เพื่อจะติด1ใน8นั่นก็ทำให้คุณได้เห็นการยิงประตูที่เยอะขึ้นหลายๆเกมและแม้ว่าค่ำคืนนี้เราจะไม่สามารถที่จะยิงได้หลายลูกซึ่งบ่อยครั้งที่เรายิงประตูไม่ค่อยเยอะผมคิดว่าทุกคนคงจะตื่นเต้นสำหรับการต้องโฟกัสไปที่งานของเราในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ โดยจากนี้ฟูลแบ็กเลอร์วิสกี้ก็แสดงความเห็นกรณีของอลิสซง เบเกอร์ โกชาวบราซิเลียนที่กลับมาลงเฝ้าเสาเป็นครั้งแรกในรอบกว่า2เดือนกว่าโดยได้บอกว่าเขาก็ไม่ได้เล่นมาสักพักใหญ่นะบางทีแล้วเราก็ต้องดูว่าเขาเนี่ยสนิมเกาะหรือเปล่าไหมและแน่นอนนะว่าไม่เลยนะ อะไรยังไงลิเวอร์พูลจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่พลาดในการที่จะกำชัยเกมแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส 6 นัดรวดจ่อลอยรำเข้ารอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายเป็นทีมแรกนะฮะแม้จะโปรแกรมร่วมอีก 2 นัดเมื่อบุกไปเฉือนชนะเจโรนา 1-0 จากการสังหารลูกโทษของโมซาร่าในการฟาดแข่งกันเมื่อวันอังคารที่ 10 ธันวาคมทำสถิติชนะรวด 100% ได้อย่างยอดเยี่ยมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เริ่มไปที่ 1 นะฮะฟันเดอร์บิ๊กเนี่ยนำทัพจิโรนานะ โดยการที่ทางด้านของทางฝั่งทางจิโรนาภายใต้การคุมทีมของมิเชลมีอดีตดาวเตะของพรีเมียร์ลีกอยู่ในสังกัดหลายรายนำทัพมาโดยดอนนี่ฟันเดอร์บิ๊กอดีตกองกลางทีมแมนยูนอกจากนี้ทีมลูกหนังของลาลิก้าก็มีออบริดิโอโรเมโออดีตขุนพลทีมเซาท์แฮมป์ตันร่วมคุมแกมดันกลางเช่นกันรวมทั้งดาบรีบรินช์อดีตกองหลังของผีแดงเท่านั้นยังไม่พอเจ้าบ้านส่งอาร์ชนาลดันชูมาอดีตกองหน้าที่เคยเล่นให้กับเอฟเวอร์ตันแบบยืมตัวเล่นเป็นตัวจริงด้วยเช่นเดียวกัน กับทางด้านของเปาโรกันดาซานิก้าอดีตผู้รักษาประตูทีมสเปอร์ที่เกิดขึ้น จะมาข้อที่2อลิสซงมือหนึ่งตัวจริงนะ โดยการนี้ทางด้านของอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแสดงความชัดเจนอย่างที่พูดเลยว่าอลิสซงคือนายทวารมือหนึ่งของทีมด้วยการส่งมือกาวทีมชาติบราซิลกลับมาลงเฝ้าเสาทันทีที่เขาฟิตสมบูรณ์แบบหลังจากที่ร้างสนามไปนานเกินกว่า 2 เดือนเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเกมที่บุกไปชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 เมื่อวันที่ 5 ตุลาคมอาริซงเองก็ได้ลงเล่นเป็นเกมแรกหลังจากที่หายหน้าไปมากถึง 11 นัดอย่างไรก็ตามหงแดงขาดอาบราคิมาโกนาเต้ที่บาดเจ็บส่วนให้โจโกเมสได้เสียบแทนขณะที่ โดมินิค โซบ็อกสไลได้ออกสตาร์ท แทนที่อเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์ที่ติดโทษแบนในขณะนี้ นอกจากนี้ในแผงเกมรุกนะฮะของทางด้านของสล็อตก็เลือกใช้งานหลุยส์ ดิอาซก่อนหน้าโคดี้กักโป ขณะที่ทางด้านของฝั่งไบรอัน กราเฟชเบิร์กกองกลางชาวดัชเองนั้น ลงเล่นทุกเกมในถ้วยแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นนี้เทียบจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ออกไปเสมอกับนิวคาสเซิล 3-3 ทีมเยือนปรับทัพ 3 รายโดยนอกจากอลิซงที่เขี่ยเควินเคเรเฮอร์หล่นไปรับบทสำรองแล้วเทนนิสเดอร์อาโนยังแย่งตำแหน่งขึ้นมาจากชาเรลคอนซ่าในครั้งนี้ด้วย ต่อมาข้อที่ 3 พ่อหมีงานซุกแล้วนะ กลับมาเฝ้าเสาให้กับลิเวอร์พูลเป็นเกมแรกหลังฟิตเปียอลิซงก็เจองานหนักทันทีเมื่อต้องโชว์ฝีไม้ลายมือเซฟลูกอันตรายให้กับเรดแมชชีนตลอดครึ่งแรกซึ่งเป็นเหตุผลที่บ่งบอกว่าทำไมสล็อตจึงเชื่อมั่นในตัวเขามากเคเรเฮอร์แม้ว่านายด่านตาข่ายทีมชาติไอร์แลนด์จะทำหน้าที่ได้ดีมาโดยตลอดฐานะมือหนึ่งขัดตาทัพก็ตามทีตลอด 45 นาทีแรกที่สนามเอสตาดีมอยสตาบิลีซึ่งทั้งสองทีมก็เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ทั้งที่ต่างก็น่าจะตะข่ายได้กันหลายเม็ดในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกครับ